โอ๊ะ ฝนตก แย่ละ ฝนอาจทำให้เธอป่วยได้ งั้นเรารีบเข้าไปหลบฝนกันตรงนั้นก่อน คานถอดเสื้อแจ็คเก็ตออกมาบังฝนให้ฉัน ขอบคุณมากๆเลยนะคาน เราสองคนวิ่งมาหลบฝนที่ใต้โดมขนาดใหญ่ของงานเทศกาล ต่าง ต่างจากคู่รักคนอื่นๆที่ยังเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน บางคู่ก็ช่วยกันหาถังหาแก้วมารองน้ำกันยกใหญ่ เป็นภาพที่ดูไปดูมาก็น่ารักดีนะ อืม อันนี้ดูแบบ มันไม่หาอะไรไปรองน้ำฝนบ้างเหรอ อันนี้แล้วกัน ฉันอยากวิ่งเล่นกลางสายฝนแบบนั้นได้บ้างจัง ก็สละร่างนี้ แล้วเรามาลองเป็นมนุษย์จักรกลไหมล่ะ แล้วนายจะยอมเหรอ ฉันเป็นมนุษย์โบราณที่เหลือเพียงคนเดียวแล้วนะ เมื่อก่อนก็คงไม่ยอมน่ะ แต่ตอนนี้อะไรที่เป็นความสุขของเธอ ฉันก็ทำให้ได้ ไม่เอาหรอก ฉันชอบแบบนี้มากกว่า อืม ก็เอาที่เธอสบายใจสุดนั่นแหละ แล้วนี่เธอหนาวใช่ไหม เห็นตัวสั่นใหญ่เลย คานขยับเข้ามาใกล้แล้วกอดฉันเอาไว้ในอ้อมแขน ห้ามป่วยเด็ดขาดเลยนะ ฉันเป็นห่วง มีไหมว่าจะป่วยแล้วด้วยสิ ปวดหัวจังเลย อืม มีแววว่าจะป่วยแล้วด้วยสิ ปวดหัวจังเลย เฮ้ย จริงเหรอ ไม่เอาน่ะ คานเอื้อมหลังมือมาแตะที่หน้าผากฉันเบาๆ แต่ตัวก็ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ ก็เพราะฉันพูดเล่นยังไงล่ะ ใครจะไปป่วยไวขนาดนั้น อืม นะ ฉันยังไม่ได้ศึกษาเรื่องอาการป่วยของมนุษย์โบราณอย่างจริงจังซะด้วยสิ ไม่ต้องห่วงหรอก ไว้ป่วยเมื่อไหร่จะบอก นายจะได้คอยดูแลฉันไง มันก็คงต้องเป็นอย่างนั้นแหละ เราสองคนนั่งซุกตัวอยู่ข้างในโดมกันอุ่นๆ หัวใจฉันพองโตอย่างบอกไม่ถูก อยากให้เวลาหยุดอยู่แค่นี้จัง พอได้มาอยู่ด้วยกันแบบนี้แล้ว ฉันก็เพิ่งรู้ตัวว่าชอบเขามากๆเลยแฮะ KELINCI ฝนหยุดตกแล้วล่ะ นี่ฉันเผลอหลับไปเหรอเนี่ย อืม ตอบอะไรดีวะ น่าอายจัง น้ำลายยืดหรือเปล่านะ น น้ำลาย <laughs> ถ้าจำไม่ผิดมันคือน้ำย่อยที่อยู่ในปากใช่ไหม เอ่อ ช่างมันเถอะ ลืมไปว่าพวกนายไม่มีสิ่งเหล่านี้แล้ว ถ้าหมายถึงน้ำแบบนั้น ฉันใช้ผ้าเช็ดหน้าซับให้แล้วล่ะ นี่ฉันนอนน้ำลายไหลจริงๆเหรอ น่าอายสุดๆเลย น่าอายยังไง มันเป็นเรื่องปกติของร่างกายมนุษย์โบราณไม่ใช่หรอ ในเมื่อร่างกายของเธอมีน้ำเป็นส่วนประกอบปริมาณร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่แปลกที่จะต้องมีการระบายออกมาบ้าง เออ ถ้านายคิดว่ามันปกติก็ช่างมันเถอะนะ เราเลิกสนใจเรื่องนี้กันดีกว่า งั้นเราจะไปซุ้มไหนกันต่อดี วันนี้คงไม่ได้เล่นอะไรแล้วล่ะ เพราะฝนตกทำให้พื้นดินเปียกไปหมด จะเดินไปไหนมาไหนก็คงไม่สะดวก เดี๋ยวฉันเรียกยานมารับพวกเราตรงนี้แล้วกัน วันหลังค่อยมากันใหม่นะ อืม ไม่เห็นเป็นไรเลย ฉันลุยน้ำลุยโคลนได้นะ ฉันรู้ว่าเธอลุยได้ แต่มันอาจจะทำให้เธอลื่นล้ม หรือบางจุดที่เฉอะแฉะมากๆ ก็อาจจะทำให้กลายเป็นดูดโคลน เป็นโคลนดูดได้ เชื่อฉันเถอะ สภาพแบบนี้เล่นไม่สนุกหรอก ไว้ค่อยมาวันหลังดีกว่านะ โอเค สัญญานะว่าจะพามาอีก ครับ สัญญา งั้นนายก็เรียกยานมารับพวกเราเถอะ จะได้กลับบ้านไปกินอาหารปานีตอร่อยๆกัน ฉันจะทำลาซานญ่าของโปรดนายให้ด้วยนะ เอ้า มันไม่ใช่ของโปรดราล์ฟเหรอ แล้วมีเธอเป็นของหวานด้วยหรือเปล่าล่ะ ร้ายกาจ เออ ต่อไปนี้เลยแล้วกัน อยากทานไหมล่ะคะ ที่รัก จะยั่วฉันหรือไง ทำหน้าแบบนี้นะ ตอบสักหน่อยนะ ก็แค่อยากเป็นของหวานที่น่าทานสำหรับนายเฉยๆ งั้นฉันจะกินให้อร่อยเลย ดีไหม อ๋อ นั่น ยานมาแล้ว เรากลับกันเถอะ อืม